สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจนสิพามากินไก่ทอดนี่ไก่ทอดกับข้าวเหนียว นี่ไก่ทอดจินซื้อมาแล้วก็มีแหนม แล้วก็มีหมูปิ้งสองไม้นี่ ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปกินกันเลยพี่น้อง มีแจ่วปลาแดกนำมื้อนี้มีข้าวเหนียว จินนึ่งข้าวเหนียวเอง นี่นึ่งข้าวเหนียวเองเอาไว้นี่เนาะจ้ะมีแจ่วปลาแดกนี่ก็มีบักเขือ ม่วงนิดนึงนะจ๊ะเนาะ ไปกินกันเลยจ้า มากินกันเลยพี่น้องทีนี้ มีไก่ทอดจินซื้ออยู่ ข้างเซเว่นนะจ๊ะข้างเซเว่น วันนี้กิน นี่เลย ไก่ จำปลาแดกพี่น้อง จำปลาแดก มะเขือ แหนม15 บาท แซ่บจ้ะน้ำ เพิ่งขายหมูปิ้งแล้วก็ขายแหนม ขายหมูแดดเดียวน้ำพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันวันนี้จินซื้อเอาเนาะจ้ะ หมูปิ้ง แหนมมันแซ่บแซ่บพี่น้อง ไก่ทอดกรอบๆเลยชิ้นละ25นะจ๊ะเนี่ย จินซื้อมาชิ้นละ25 ข้างเซเว่นเพิ่นยามมื้อเช้าเพิ่นสิมีไก่มาขายไก่ทอดหมูปิ้งอิหยังซี้ไก่หอมๆเลยพี่น้องเอ๋ยแหนมก็อร่อยข้าวเหนียวไก่ทอดข้าวเหนียวหมูปิ้งมันจะเข้ากันเนาะจ้ะพี่น้องแซ่บนี่เลยวันนี้แจ่วปลาร้าอย่างเดียวพี่น้องหมูปิ้งไม้ละ10 บาทมะเขือแจ่วปลาแดกเนาะ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ตอนอยู่โรงงานอะจินก็แบบมันง่ายๆนะจ๊ะเนาะข้าวเหนียวหมูย่างหมูปิ้งเนี่ย คนโรงงานจะมักซื้อกิน เพราะมันเร็วง่ายสะดวกนะจ๊ะเนาะ ง่ายๆ น้ำมันแซ่บเลย โอ้โห ไก่ทอดทั้งแหนมทั้งหมูปิ้งนะพี่น้อง หมูปิ้งกับซองใหม่ละ สำหรับคลิปนี้จินกับอิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย